ย้อนกลับไปเมื่อปีพุทธศักราช 2510 ประเทศไทยได้ประสบปัญหาความขัดแย้งภายในประเทศ ระหว่างฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายพรรคคอมมิวนิสต์ ณ บริเวณทางตอนเหนือของจังหวัดน่าน ร้อยตรีบินการินตา ปัจจุบันอายุ 75 ปี อดีตพลทหารสังกัดกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนที่ 3 กองพันทหารม้าที่ 7 กรมทหารม้าที่ 2 จังหวัดอุตรดิตถ์ ได้มีโอกาสเข้าร่วมการลาดตระเวนและเกิดเหตุปะทะกับฝ่ายตรงข้าม จนได้รับบาดเจ็บบริเวณขาหนีบด้านซ้าย ร้อยตรีบินได้เล่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยม พร้อมทั้งให้กำลังใจแก่เหล่าทหารและตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณแนวหน้า โดยร้อยตรีบินการินตาได้กล่าวว่า จากเหตุการณ์นั้น ตนคือผู้อยู่ในภาพถ่ายเหตุการณ์ที่แสดงถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ โดยจากภาพถ่ายในขณะนั้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้พระราชทานยื่นส้มมาให้ตน ในขณะรอการเคลื่อนย้ายไปรักษาตัวที่ส่วนหลัง ยังความปลาบปลื้มและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ซึ่งตนยังจำได้ดีเสมอมา จากการบาดเจ็บในครั้งนั้นทำให้ร้อยตรีบินการินตา ประสบปัญหาเกี่ยวกับขาและการเดินมาโดยตลอด ปัจจุบันมีภาวะกระดูกพรุนต้องอาศัยรถเข็นในการทำกิจวัตรประจำวัน และเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา พลตรีสันทวัฒน์ วงศ์วัฒนะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 35 ผู้แทนแม่ทัพภาคที่ 3 ได้เข้าเยี่ยมร้อยตรีบินการินตา ณ บ้านเลขที่ 207 หมู่ 10 ตำบลน้ำริด อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์ ถามไถ่ถึงความเป็นอยู่ ปัญหาสุขภาพ ตลอดจนเรื่องราวในอดีตจากภาพถ่าย อันเป็นมงคลของชีวิต พร้อมทั้งนำรถเข็นวีลแชร์คันใหม่ ไปมอบเพื่ออำนวยความสะดวกทดแทนคันเก่าที่ชำรุด โดยพลตรีสันทวัฒน์ วงศ์วัฒนะ ได้กล่าวปิดท้ายให้กำลังใจว่า